สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ท่านฟังคะในช่วงนี้นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเมษายนของทุกๆปีนะคะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนก็จะเจอกับเรื่องของสถานการณ์หมอกควันและไฟป่านะคะทำให้พบค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆด้านค่ะ สำหรับปีนี้นะคะสถานการณ์หมอกควันไฟป่าจะเป็นอย่างไรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้เข้าไปช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพรจันทระค่ะประธานคณะทำงานศูนย์วิชาการสนับสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากเรียนถามถึงช่วงเวลานะคะว่าในสถานการณ์หมอกควันไฟป่าเนี่ยโดยปกติแล้วจะเกิดในช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ถ้าเราเจาะเฉพาะในภาคเหนือตอนบนน่ะนะคะ สถานการณ์ก็จะเกิดในช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วงฤดูแล้งนะคะ ซึ่งก็พูดง่ายๆว่าประมาณเดือนกุมภา มีนาเมษานะคะ สามเดือนนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของปีนี้เนี่ยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าก็อยู่ในช่วง prime time หรือว่าช่วงที่กำลังพีคๆแบบนี้เนี่ยในส่วนของแนวโน้มปีนี้หมอกควันไฟป่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ ถ้าดูจากสถิติปีที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะ ปีนี้ก็คงจะใกล้เคียงกับทุกปีนะคะ แต่ว่าอาจจะเบากว่าปี
อืม
สอง ปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยค่ะ ปีนี้เนี่ยจะไม่แล้งมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าดูจาก สภาพที่ที่เขามีการรายงานกัน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าความชื้นในอากาศไม่ไม่น้อยเกินไปนะคะ ปริมาณเชื้อเพลิงก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับปีก่อนๆ พอ
อืม
ประกอบกับถ้าเรามีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยไม่วิกฤตเท่ากับปีที่ผ่านๆมาค่ะ
ค่ะสำหรับแนวโน้มที่อย่างที่อาจารย์ได้เรียนไว้เนี่ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของปัจจัยกันบ้างค่ะว่าในปัจจัยที่ทำให้ยังคงมีเรื่องของหมอกควันไฟป่าเกิดขึ้นปีแล้วปีเล่าจนถึงปีนี้เนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
ค่ะ สำหรับภาคเหนือของเราเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศของเราอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราทราบกันดีว่าเมืองเนี่ยมักจะตั้งอยู่ในแอ่งแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะจะเอื้ออำนวยให้เกิดสภาวะการกักตัวของมลพิษได้ดี
อืม
ก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะจะแย่โดยเฉพาะเมื่อมีสภาพของอุตุนิยมวิทยามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นเรื่องของลมสงบ
ค่ะ
หรือความกดอากาศสูงนะคะ หรือว่าการเกิด temperature inversion หรือการการหักเหของอุณหภูมิใน แนวดิ่งนะคะที่มันทำให้อัตราการระบายอากาศเนี่ยไม่ดีค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยทางธรรมชาติ ก็คือสภาพภูมิประเทศกับสภาพอากาศนะคะ
อืม
แต่ปัจจัยที่เกิดเนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะ ก็คือเรื่องของการเผาที่โล่ง ซึ่งนี้เราพบว่ามันเป็นปัญหาหลักในภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการเผาทั้งพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตร แต่ตอนนี้จะพูดว่าเฉพาะภาคเหนือตอนบนก็คงไม่ใช่ เพราะถ้าเราไปดูข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีการเผาเกือบทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางก็แล้วแต่ โดยเฉพาะถ้าเป็นภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นการเผาในพื้นที่เกษตร
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือตอนบนก็จะเป็นการเผาในพื้นที่ป่าซะมากกว่า
ค่ะเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินข่าวนะคะว่าในพื้นที่ของภาคกลางหรือแม้แต่ในตัวของกรุงเทพเองเนี่ยก็เจอในเรื่องหมอกควันไฟป่าก่อนภาคเหนือเราอีก
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการเผาในพื้นที่เกษตรอย่างที่อาจารย์ได้เรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ มันมีผสมกันหลาย หลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องของการเผาพื้นที่เกษตรใน
ค่ะ
ในประเทศเรา แล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของลักษณะอากาศอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการจราจรมาเกี่ยวข้องมากหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะ เพราะว่าปริมาณการจราจรที่มากมายเนี่ยนะคะ มันก็สามารถปล่อยมลพิษออกสู่อากาศได้เช่นเดียวกัน แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้ก็จะมีหลายๆปัจจัยมากกว่าในพื้นที่ของภาคเหนือเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหากันบ้างค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าก็ทุกๆองค์กรนะคะ ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทีเดียว สำหรับมช.ค่ะ ตรงนี้ในส่วนของปีนี้เนี่ยเรามองไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้มีการจัดตั้งคณะทำงานด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันของภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนปีหกสอง นี้คณะทำงานของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยคณาจารย์สิบกว่าท่านเนี่ยที่ทำงานด้วยกันในประเด็นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะมีความลึกในแต่ละเรื่องต่างกันไป เราก็ใช้วิธีการผนึกกำลัง เช่นว่าใครวิจัยได้เรื่องราวที่น่าสนใจใหม่ๆเนี่ยก็มาแชร์สู่ สู่กันฟังแล้วก็เผยแพร่สู่ภายนอกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำเรื่องของการเผยแพร่ในลักษณะของการอบรมหลักสูตร เพื่อที่จะให้ความรู้กับภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาชนไปด้วยนะคะ ซึ่งที่เราจัดผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือเรื่องของการอบรมหลักสูตรการจัดการมลพิษทางอากาศภาคเหนือนะคะ
อืม
ซึ่งเราได้เชิญ เอ่อ อบต.ที่เขามีความสนใจ เช่น อบต.อมก๋อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่
ใช่
พบกับ อ่า จุดฮอตสปอตเป็นจำนวนมากด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อมก๋อยเชียงดาวพวกนี้นะคะ ที่เข้ามาร่วม เอ่อ อบรมกับเรา แล้วก็ นำเอาองค์ความรู้ที่ได้นะคะไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของเขานะคะ
ค่ะ
ตัวหลักสูตรเนี่ยเราจะจะพัฒนาต่อก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบเป็น lifelong learning ด้วยก็คือ
อืม
จะมีออนไลน์นะคะ ซึ่งจะน่าจะเข้าถึงผู้ชมได้ได้ผู้ฟังได้มากกว่าค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ เอ่อ ห่างไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือที่ไหนๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมเรียนรู้กับหลักสูตรนี้ได้
ค่ะ
ผ่าน Lifelong Learning ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับในเรื่องการบูรณาการความร่วมมือสักนิดนึงค่ะ ทราบว่าอย่างที่ทางคณะทำงานเนี่ยได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ไปร่วมมือกับชุมชนเองตามอบต.ต่างๆ ตรงนี้ปีนี้เราดำเนินการอะไรกันบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็จะต่อเนื่องกับปลายปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือโครงการ
ค่ะ
ซี เอ็ม ยู Model ของเรานะคะ
อืม
ค่ะ เพราะว่า ซี เอ็ม ยู Model เนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วเรา เราปูทางมาพอสมควรแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงปฏิบัติในพื้นที่แบบเข้มข้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็หลังจากนี้เนี่ยค่ะ เราก็มีแผนที่จะเอาโครงการต่างๆที่มหาลัยสนับสนุนเนี่ยค่ะ ไปลง อ่าปรับใช้ในพื้นที่ร่วมกับชาวบ้าน แล้วก็ทางกรมอุทยานด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการหารือกับทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชาวบ้านแล้วก็หัวหน้าอุทยานศรีลานานะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เราเลือกเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่อง
ค่ะ
ก็คือที่หมู่บ้านป่าตึงงาม ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ซึ่งหมู่บ้านนี้ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานา
ค่ะ
เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีมีการหารือสามฝ่ายนะคะ ทั้งของมช.เองนะคะ ของชาวบ้านแล้วก็ของอุทยานค่ะ เราก็ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้ว ระหว่างอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ กับทางมหาลัยเชียงใหม่ของเราค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงการที่จะลงในพื้นที่เนี่ยสี่ด้านด้วยกันค่ะ ก็คือด้านเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณูปโภค แล้วก็ด้านสังคมและสาธารณสุขค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกับ อ่า ชุมชนในพื้นที่ แล้วก็การดำเนินการก็จะได้ราบรื่นขึ้น แล้วก็ตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์คะ เมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินคำว่า ซี เอ็ม ยู Model นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดนึงว่า ซี เอ็ม ยู Model ที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ตั้งขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นความร่วมมือจากทางฝ่ายไหนบ้าง แล้วก็ลักษณะของการดำเนินงานของ ซี เอ็ม ยู Model ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ซี เอ็ม ยู Model เนี่ยเป็นโครงการที่เราจะเลือกเอาพื้นที่นำร่องนะคะ เป็นพื้นที่ต้นแบบโมเดลของมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ เพราะว่า ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราอาจจะมีการ implement งานวิจัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างกันไปแล้วก็หลายพื้นที่ แต่ทีนี้เราลองรวบรวมองค์ความรู้นะคะให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นำร่องที่เดียว แล้วก็ลอง implement งานของพวกเราลงไปนะคะ ก็คือจะเป็นงานบูรณาการชุดองค์ความรู้
อืม ค่ะ
และงานวิจัยนวัตกรรมนะคะ จากส่วนงานทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในมช.ของเรา เพื่อที่จะไปส่งเสริมสนับสนุนความรู้ทางด้านวิชาการ แล้วก็เผยแพร่นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านะคะ เราเน้นที่ความยั่งยืน แล้วก็ความมีประสิทธิภาพของของโครงการนะคะ ความยั่งยืนนี่ก็คือว่าถ้าโครงการเราสิ้นสุดแล้วเนี่ยชาวบ้านจะต้องดำเนินการต่อเองได้นะคะ
อืม
จะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีการต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเลือกพื้นที่ที่ อยู่ในป่าอนุรักษ์ ซึ่งเราพบว่าจากข้อมูลเนี่ยมันมีการเผาค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้ลงไปตรงนี้โดยที่นำเอาชุดความรู้ต่างๆลงไปค่ะ สี่ด้านตามที่ได้เรียนไปแล้วค่ะ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของการดำเนินงาน ซี เอ็ม ยู Model อย่างที่ได้เริ่มกันมาค่อนข้างจะระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เรามีรูปแบบของการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ก็คือในโครงการของ ซี เอ็ม ยู Model เนี่ยเราจะให้อาจารย์ของของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยค่ะเสนอโครงการเข้ามาที่ส่วนกลางนะคะ
อืม
แล้วก็มาร่วมคัดเลือกแล้วก็ปรับปรุงโครงการกัน ว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่ไหม เพราะว่าเราได้รับฟังความเห็นของชาวบ้านมาแล้ว เรารู้รู้ว่าชาวบ้านต้องการอะไรนะคะ
ค่ะ
พัฒนาด้านไหนบ้าง ยกตัวอย่างโครงการนะคะว่าถ้าเป็นด้านเศรษฐกิจหรือว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยชาวบ้านเขาต้องการให้มีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นโจทย์หนึ่งของของนักวิจัยในมช.ว่าเราจะทำยังไงที่จะเสริมสร้างศักยภาพของชุมชน เพื่อที่เขาจะสามารถจัดการธุรกิจของเขาได้ที่เป็นธุรกิจจาก
ค่ะ
จากงานเกษตรหรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็จะต้องคุยกับอุทยานด้วยว่าถ้าเราจะทำเรื่องของการฟื้นฟูป่าเนี่ย มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชาวบ้านต้องการแบบไหนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ที่จะทำให้การฟื้นฟูป่าเนี่ยมันมันเป็นประโยชน์กับทั้งทุกฝ่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างอันนึงที่ชาวบ้านเขาเรียกร้องก็คือเรื่องของเครื่องกรองน้ำดื่มสะอาดค่ะ เพราะว่า
อืม
น้ำที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ ที่มาจากลำธาร จากภูเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดื่มเนี่ยมันจะต้องมีการบำบัดหรือกรองก่อนนะคะ นั่นก็ใช้
อืม
นวัตกรรมทางวิศวกรรมอะค่ะ ไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาระบบ
ค่ะ
กรองน้ำดื่มเพื่อเพื่อใช้ในพื้นที่ค่ะ แล้วก็จะใช้โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะลดการใช้ไฟฟ้าค่ะ
อืม ก็แสดงว่าก็มีการนำเอาองค์ความรู้จากคณะหน่วยงานต่างๆของมช.ไปหลากหลายเลยทีเดียวนะคะถึงได้มีการผลิตเอาพวก
ค่ะ
เอ่อ ตัว ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันให้มีความสะอาดของน้ำดื่มแล้วก็อากาศสำหรับชุมชนมากขึ้นด้วยแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีเตียงแต่เฉพาะของมช.เท่านั้น เรายังมีความร่วมมือของหน่วยงานภายนอกด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่น มหาวิทยาลัยนอร์ทเนี่ยก็มีอาจารย์ที่เขาลงพื้นที่อยู่แล้ว เขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็มาร่วมในโครงการนี้ด้วย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินเรื่องของการนำเอาองค์ความรู้ต่างๆไปสู่ชุมชนที่หลากหลายทีเดียว
ค่ะ
ทราบว่าก็มีเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆจากมช.นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อที่จะเข้าถึงเรื่องการดูแลสุขภาพให้แก่ชุมชนนะคะแล้วก็ทราบว่าเอ๊ะภาวะวิกฤตตอนนี้เนี่ยเราเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับดูแลสุขภาพตัวเองในเบื้องต้นด้วย ตรงนี้เรามีอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ที่กำลังพัฒนากันเลยก็คือเรื่องของแบบจำลองการพยากรณ์คุณภาพอากาศนะคะ
อืม
ก็คือว่าจะทำให้ทราบล่วงหน้าได้ว่าในช่วง สาม วันข้างหน้าเนี่ยอากาศจะดีขึ้นหรือว่าเลวลงนะคะ อันนี้เราพูดถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้เราจะใช้เป็นลักษณะของการ การปล่อยตัวอินโฟกราฟิกรายวันนะคะ เพื่อที่จะ จะให้ดูว่าในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยพื้นที่จังหวัดไหนจะเป็นอย่างไรบ้างใน สาม วันข้างหน้านะคะ
อ๋อพยากรณ์ได้ด้วยนะคะ
แล้ว ใช่ค่ะ จะมีการพยากรณ์โดยใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่เรียกว่า
ค่ะ
WolfChem อันนี้จะดำเนินการโดยท่านอาจารย์ชาคริตโชติอมรศักดิ์นะคะที่อยู่ที่ภาควิชาภูมิศาสตร์ของคณะสังคมศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของอาจารย์ชาคริตเองเนี่ย พอทำแบบจำลองพยากรณ์คุณภาพอากาศแล้ว มันมีแอปพลิเคชันแล้วนะคะ แล้วก็ทางมช.เองก็จะพัฒนาเป็นอินโฟกราฟิกที่จะดูได้ง่ายขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนที่จะทำเป็นระบบสนับสนุนการบริหารจัดการปัญหาหมอกควัน โดยใช้การพยากรณ์เนี่ยมาสนับสนุนเรื่องของการอนุญาตให้จัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่นะคะ ซึ่งอันนี้ชาคริต อาจารย์ชาคริตเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะเหมือนกับว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตการ การเผาในแต่ละพื้นที่มากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละวัน ซึ่งดูจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศในแต่ละวันต่อไปนะคะ ซึ่งอันนี้เขาใช้ชื่อแอปพลิเคชันจำง่ายๆว่าไฟดีนะคะ ย่อมาจากไฟ
ชื่อ
ไฟที่ภาษาอังกฤษนะคะ Fire D ค่ะ
อื มค่ะ
D เนี่ยมาจาก Decision Support System อย่างเงี้ยนะคะ ไฟดีก็เหมือนว่าเป็นมีความจำเป็นในการใช้ไฟ ใช้ไฟแล้วให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่กระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือคุณภาพของสุขภาพของประชาชนอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งนวัตกรรมเท่านั้นจริงๆแล้วมีอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมามีการผลิตนวัตกรรมที่เป็นโดรน
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบว่าจุดตรงไหนมีจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดการเผาด้วยตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ซี เอ็ม ยู Model เหมือนกันนะคะ ของท่านอาจารย์พลพัฒน์ที่ภาควิชาสังคมเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อาจารย์เขาก็จะนำเอาเทคโนโลยีโดรนเนี่ยมาช่วยในการตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบตั้งแต่เรื่องของการใช้ประโยชน์ทางที่ดินในพื้นที่นะคะ
อืม
แล้วก็นำไปถึงเรื่องของการตรวจจับจุดความร้อนนะคะ แล้วก็เรื่องของการจัดการว่าทำยังไงจะเข้าถึงพื้นที่ที่เกิดไฟได้รวดเร็วนะคะ พวกนี้ค่ะที่จะทำให้น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายจากไฟป่าได้น้อยลงค่ะ
ค่ะ แล้วข้อมูลที่ได้จากโดรนตัวนี้นะคะ จะนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ยังไงคะอาจารย์
เอ่อเท่าที่ฟังจากอาจารย์พลพัฒน์มานะคะ ก็คือจะมีการประมวลผลข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ก็คือโดรนตัวนี้สามารถที่จะบินในระยะที่บังคับได้ได้หลายระนาบก็คือทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่ง แล้วก็จะจับภาพได้ได้ได้ทั้งภาพที่เป็นภาพสี
อืม
แล้วก็รังสี ไอ อาร์ ก็คือรังสีความร้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ค่ะ
ก็เอามาเรื่องของการวางแผนการใช้ที่ดินอย่างยั่งยืนนะคะ เรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่า แล้วก็การดับไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อืม แล้วก็เรื่องของการเข้าถึงข้อมูลการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีการอัปเดตกันแบบรายวันเลยทีเดียว ตรงนี้ถ้าหากท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อยากจะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเข้าที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะจริงๆเรามีหลายเว็บไซต์นะคะที่ที่ดำเนินการโดยคณาจารย์ของมช.แล้วก็อยู่ในคณะทำงานของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีเว็บไซต์ที่แสดงผลของการตรวจวัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของมหาลัยเชียงใหม่นะคะ หรือ ซี ซี ดี ซี
ซี ซี ดี ซี นะคะ
ค่ะ ย่อมาจาก Climate Change Data Center นะคะ
ค่ะ
อันนี้ของท่านอาจารย์เศรษฐ์ที่คณะวิศวะนะคะ อาจารย์ได้รับทุนจากวช.นะคะ ในการที่จะสนับสนุนเรื่องของการติดตั้ง Low Cost Sensor พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็แสดงผลในรูปแบบของเว็บไซต์ แล้วก็เป็นสีต่างๆว่าแต่ละวันค่าการตรวจวัดเป็นอย่างไร เป็นรายชั่วโมงด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ในอดีตเป็นอย่างไร คือมันมีข้อมูลย้อนหลังให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของการเตือนภัยนะคะ มีเรื่องของการพยากรณ์ของอาจารย์ชาคริตอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ของทางทีมอาจารย์หมอขวัญชัยนะคะ ซึ่งเป็นเชียงใหม่ เอ คิว เอช ไอ อันนั้นก็จะเน้นเรื่องของ Air Quality Health Index นะคะ ก็จะใช้ตัวสื่อสารเนี่ยจาก Low Cost Sensor เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นทั้งค่ารายนาทีรายชั่วโมงรายวันนะคะ แล้วก็มีข้อเตือนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ นี่เป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดได้ผ่านมือถือนะคะ เชียงใหม่ เอ คิว เอช ไอ นะคะ
อืม ค่ะก็มีกันหลากหลายให้เลือกเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็พื้นที่โดยใกล้ๆแบบนี้นะคะ ทางนักศึกษาหรือว่าบุคลากรเนี่ย ก็ทราบว่ามีแอปพลิเคชันสำหรับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
อืม
ตรงนี้ชื่อแอปพลิเคชันอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องล็อกอินผ่านระบบของ ซี เอ็ม ยู นะคะ จะอันนี้ใช้บริการของ
ค่ะ
ของคณะทำงานก็ได้ หรือ หรือบุคลากร หรือว่านักศึกษาสามารถเข้าไปดูได้ผ่าน โมบาย แอปพลิเคชันนะคะซี เอ็ม ยู Air Quality ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็จะมีแสดง map เป็นพื้นที่ของมช.สามโซนนะคะ ก็คือฝั่งสวนสัก ฝั่งสวนดอก แล้วก็ที่แม่เหียะนะคะ แต่ละที่ก็จะมีจุด วางเครื่องตรวจวัดฝุ่นอยู่ แล้วก็จะแสดงค่าเป็นรายจุดนะคะ ว่าแต่ละจุดที่นักศึกษาหรืออาจารย์สมมติไปทานข้าวกลางวันเนี่ยค่ะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรสามารถดูได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม แบบ real time เลย
ใช่ค่ะ หรือว่าเรียนตรงตึกนี้อากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
นะคะ ค่ะ นี่ก็เพื่อเป็นการ อ่า เป็นข้อมูลสำหรับการดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สักครู่ เมื่อสักครู่นะคะ ได้ยินเรื่องของการ อ่า พัฒนาอาชีพสำหรับชุมชนในโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ซิมยูโมเดล ด้วย ตรงนี้สักนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ในส่วนของการพัฒนาอาชีพนะคะ ก็มีหลากหลายด้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางด้านการเกษตรนะคะ ก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะ ว่าชาวบ้านเขาต้องการให้ส่งเสริมเรื่องของพืชผักอะไรบ้างนะคะ ที่ที่เป็นผักท้องถิ่นหรือว่าผักที่เขาคิดว่าน่าจะขายได้ดีนะคะ ตรงนั้น รวมไปถึงเรื่องของไก่ค่ะ ที่เขาเขา request มายกตัวอย่างไก่กระดูกดำอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ชุมชนยังไม่มี แล้วก็น่าจะพัฒนาตลาดได้ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆก็จะมีเรื่องของการส่งเสริม เช่น เรื่องของผ้าทอพื้นถิ่นนะคะ
อืม
ซึ่งจะเป็นลักษณะของการพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมที่ที่อาจจะไม่ได้เป็นการพัฒนาอาชีพ แต่ว่าเป็นเรื่องเชิงสุขภาพก็อย่างเช่นเรื่องของหน้ากากนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะชาวบ้านเขาสามารถทำได้โดยเราจะมีการอบรมเป็นลักษณะของเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยค่ะ ให้สามารถทำหน้ากากเองได้ แต่ว่าเราจะ support เรื่องของฟิลเตอร์หรือแผ่นกรอง
อืม
ที่จะต้องใส่เข้าไปเพื่อกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือเป็นตรงตามความต้องการของชุมชนเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในช่วงท้ายรายการค่ะ ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดของ
ค่ะ
ซิมยูโมเดล ยังมีอีกเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
ในช่วงท้ายรายการอาจารย์จะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้บ้างคะ
ค่ะ ทีนี้ อ่า ในทางของมช.เองเนี่ย เนื่องจากว่าเรายังมีโครงการที่ยังกำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็รอการเผยแพร่อยู่หลายเรื่องนะคะ ก็จะมีอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วบ้าง ก็อย่างเช่นเรื่องของการเผยแพร่สถานการณ์มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้คิดว่าทุกคนให้ความสนใจนะคะ
ค่ะ
เรากำลังจะเผยแพร่ในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่จะทำก็คือเรื่องของการจัดโครงการต้นกล้า ต้นกล้าท้าหมอกควันสื่อสู้ฝุ่นนะคะ
อืม
อันนี้ค่ะก็จะเน้นไปที่กลุ่มเยาวชนนะคะ ให้สามารถที่จะรับมือกับเรื่องนี้ได้ แล้วก็สามารถสื่อสารกับประชาชนทั่วไปได้ค่ะ แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องของหลักสูตรการจัดการมลพิษทางอากาศเนี่ยค่ะ ที่จะทำเพิ่มเติมผ่านช่องทางของ Lifelong Learning ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ การร่วมมือกันนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืนค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมพรจันทระค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นประธานคณะทำงาน ศูนย์วิชาการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ